เข้าใจไหม อย่าทำเป็นเล่นนะครับ ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งพยาบาลทั้งอะไร ที่ผ่านมา ผมไม่ได้พูดเล่นนะ อย่ามาบอกว่าผมอ้างว่าเป็นใหญ่เป็นโตแล้วลืม กำพืชตัวเองพูดใหญ่พูดโตไม่ได้นะการที่จะเป็นผู้นำ แต่ละประเทศหรือเป็นผู้นำ เขาเรียกว่าเป็นผู้นำของสถาบันต่างๆ อย่าลืมนะครับ ต้องกล้าพูดกล้าทำ แล้วก็แล้วก็กล้ารับผิดชอบ สปิริตคือลาออกอย่างเดียว อย่ามาบอกว่า อยู่กลุ่มนั้นกลุ่ม เฟซบุ๊ก กลุ่มนั้นไม่ดีย้ายมากลุ่มนี้ แล้วทีนี้มาในเรื่องของชู้สาว รู้จักไหมครับคำว่า คุณหมอวันนี้ผมไปเมื่อวานนี้ผมไปฉีดยามาด้านซ้าย แอนตี้ แอนตี้ก็คือ ต่อต้านนะครับ ต่อต้านนะ ผิดศีลข้อที่เท่าไหร่ครับ นั่นแหละครับ เวลาสามีจับได้ภรรยาจับได้ผมก็เคยมีปัญหาอดิศักดิ์เนี่ยก่อน ทุกวันนี้ผมปล่อยวางแล้วนะ ปล่อยวางในที่นี้คือไม่อยากจะไปค้นแล้วโทรศัพท์ นะจำไว้นะครับ ผมบอกว่า ตั้งกลุ่ม ลองลองใจเมียดูดิ อย่าลืมนะผมลองมาตั้งนานแล้วนะ แล้วพระควัตก็รู้จักแล้วใช่ไหม บอกว่าเป็นเพื่อนกันเมียบอกว่าเป็นเพื่อนสมัยเรียนหนังสือ สอบได้ที่ไหนได้ก็คนในบ้านเดียวกัน อย่านะครับ อย่าคิดว่าตัวเองเป็นใหญ่เป็นโต มีอายุเยอะมากกว่าผมแล้วจะ มากดขี่ข่มเหงผมผมไม่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ชอบนะ ผมเรียนมาผมเป็น ได้แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีนั่นแหละ ผมบอกแล้วว่าคุณชอบการเมืองขั้วไหนฝ่ายไหนคุณชอบไป แต่จะมาบริหารผมคนที่ชื่ออดิศักดิ์ ธานีเนียมไม่ได้ หนังสือกองเบลอเทอร์ขนาดนี้ ยี่สิบสามชุดวิชา เรื่องจริงนะ ผมบอกแล้วนะจะมาบอกว่าใช้อำนาจวาสนาตำรวจ เสียพระองค์ท่านผมไม่ได้กลัวนะ เวลาคุยกับผมมันต้องคุยมีเหตุผลเลย ต้องมาทำเป็นมาดโมโหใส่ผมหรอเข้าใจหรือเปล่า นะ เข้าใจไหม เวอร์ไวเว็บบียอนผมก็ยังเผาทิ้งเลยนะภาษาอะไร แล้วหากิน กับอะไรบางอย่างเนี่ย เอาไว้เมื่อคืนนี้ส่งเข้าไปให้ นั่นคือเว็บ โป๊เปลือยอนาจาร นั่นแหละคือตัวล่อ ไอ้พวกทำให้เราหื่นกาม เด็กทุกวันนี้นี่ผมบอกชักว่าวเอา ทุกวันนี้เขาเปิดเผยกันหมดแล้วเข้าใจหรือเปล่า คุยแบบคนกรุงเทพเลยกูรักมึงว่ะ เรียนหนังสือแต่ทีนี้ผู้หญิงก็ต้องตอบมึงรอให้กูครบอายุยี่สิบห้าปีก่อน เพื่อที่จะไม่ให้เป็นภาระพ่อกับแม่ นะอย่าลืมนะ คำว่า Facebook สื่อออนไลน์สนุกสนานผมบอกแล้วว่าเวลาพิมพ์นี่ ของผมตอบอัตโนมัตินั่นน่ะของภรรยาผมนั่นโทษทีครับ สามทุ่มปิดนั่นน่ะ แจ้งกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศ อธิบายแม้กระทั่ง สามีภรรยาอยู่ด้วยกันอยู่แบบไหนเนี่ย แม้กระทั่งพูดให้เด็กฟังแม้กระทั่งเลือกคู่ครอง อย่านะครับ การที่ผมเอ่ยไปมีปัญหาไหมล่ะดอทคำพิบุญ มีปัญหาไหมตำรวจเมืองอุดรธานี มีปัญหาไหมผู้กำกับเมืองอุดรธานีเอา มีปัญหากับผมไหม การที่ผมทำแบบนี้เนี่ย ถ้าผมตายไปภายในสี่สิบแปดชั่วโมง ไม่มีสาเหตุ เพราะว่าผมโดนมาเรียบร้อยแล้ว แม่กับลูกโดนชนอยู่ด้านเขาเรียกว่าชนอยู่หน้าบ้าน ผมไม่เคยท้าใครนะทุกวันนี้ เอายังไงครับ อย่าสร้างปัญหาให้ผมนะ เครือญาติผมผมบอกไว้ก่อนนะผมเรียนจบมาอย่าสร้างปัญหาให้ผม อย่านะอย่ามาบอกว่ามันเสียพระองค์ท่านไม่ได้ อย่านะอย่าสร้างปัญหาให้ผมนะผมแชร์อยู่แล้วผมไม่ผมไม่เคยกลัวใครหรอกเข้าใจหรือเปล่า นะ อย่านะ